ท่านผู้ชมที่เคารพครับเราอยู่ที่งาน Season of the Sound สองพันยี่สิบสี่ นะครับซึ่งงานจริงๆจะเริ่มวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ สิบสอง นะครับซึ่งก็มีกิจกรรมแล้วก็มีบูธ จำนวน เจ็ด บริษัทใหญ่ๆนะครับรวมทั้ง Live Audio แล้วก็ทาง Msound ก็มาออกกับเราด้วยในแง่ของผู้ให้การสนับสนุนในเรื่องของชุด Reference ในงาน การเลือกชุด Reference ก็หมายความว่ามันจะเป็นชุดมาตรฐานเพียงพอในเวลาที่เราอัดบนเวทีอย่างนี้นะครับก็คือมีนักร้องนักดนตรีมาหลายๆคนนะครับที่เราจะอัดเสียงที่เป็นดิจิตอลและอนาล็อกเทียบกัน ชุดนี้เป็นชุดสำหรับเปิดอนาล็อกโดยตรงเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เทป reel ยี่ห้อ Revox นะครับเป็นรุ่น Professional เอ เจ็ดสิบเจ็ด ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ยิ่งฟังยิ่งโบราณเข้าทุกทีนะครับแต่ว่าผมจะบอกท่านผู้ชมว่าอย่าดูแคลนเด็ดขาดเพราะตอนนี้เราบันทึกเพลงลูกทุ่งแล้ว เดี๋ยวที่จะให้ฟังเนี่ยบอกไว้ก่อนนะว่าจะจะเหลือเชื่อตรงที่ว่าเราบันทึกตรงจากเครื่องเล่นซีดีไม่ได้ผ่าน แดก ด้วยนะครับเครื่องเล่นซีดีธรรมดาเข้าเทป reel ผมฟังทีไรไม่ใช่ว่าเราหูฝาดเฝื่อนนะ เสียงจาก reel มันก็ดีกว่าซีดีอยู่อะงงไหมฮะจาก master เนี่ยเสียงเดียว master ได้ไงเดี๋ยวเราไปฟัง master เสียงของรพินทร์ภูไทยดูซิว่าท่านจะได้ยินน้ำเสียงเสียง harmonic เสียงก้องในลำคอ detail รายละเอียดแม้กระทั่งเราถ่ายคลิปเนี่ยนะฮะแต่อยากให้มาฟังตัวจริงตอนที่เราอัดดนตรีบนเวทีนะครับมาเป็นอนาล็อกที่เทป reel ชุดนี้นะครับของคุณหมอไกรฤกษ์ ชุด system ที่ผมบอกว่าเป็น reference ได้นี่ก็คือเรานำเอา Revival Audio นะครับรุ่น Atalante โฟร์ ซึ่งเป็นรุ่นที่ผมน่าจะชอบมันมากที่สุดนะครับคือถ้ามีเงินเนี่ยซื้อรุ่นนี้ก่อนเลยเพราะว่าตัว Atalante โฟร์ เนี่ยเป็นลำโพงตั้งพื้นที่สวยงามงานประณีต เอาเป็นว่าเราเปิดจากแพ็คแกะกล่องมันเนี่ยนึกว่า แพ็คลำโพงราคาล้านแต่จริงๆแล้วลำโพงราคาแสนกว่าบาทแต่เสียงดีมากนะครับ คำว่าเสียงดีมากคือใกล้ดนตรีจริงมากก็เลยเลือกมาเป็น reference ในงานนี้เพื่อให้ท่านได้ฟังว่าเวลาฟังเสียงจากบนเวทีนักร้องร้องเสร็จแล้วอัดเสียงออกมาแล้วเนี่ยอัดจากเทป reel แล้วเนี่ยเสียงเป็นอย่างไรเราจะฟังกันจากตรงนี้จริงๆเลย แต่เสียงที่เราอัดมาแล้วเนี่ยก็ฟังเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับ Revival Audio ตัวนี้แกะใหม่ล่าสุดเลยเพราะว่ามันเป็นสีไม้มะเกลือหรือที่เราเรียกว่า ebony นะฮะตามภาษาอังกฤษก็คือ ebony เป็นเป็นตัวที่ใหม่มันมาเลยยังไม่ได้ burn เลยนะครับเดี๋ยวเราลองฟังกันดูแล้วก็ในส่วนของตัว Moon River ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น Reference สี่ศูนย์สี่ นะครับก็คือเป็นตัวรุ่น Reference แล้วก็มี Pre Phono มาใหม่แต่ว่าเราไม่ได้ต่อให้ฟังนะครับ เพราะว่าของดีดูก็พอแล้วใช่ไหม เอ็ม ก็บอกไม่ต้องฟังแต่เสียงดีจริงๆได้ได้ลองกันแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยมาดูตัวจริงได้ที่งานนะครับเพราะว่าโอกาสของท่านก็จะได้ทั้งได้เห็นได้ฟังได้ยนได้ยินกันนะครับตอนนี้ผมจะลองเปิด Revival Audio นะครับรุ่น Atalante โฟร์ กับ Reference ของตัว มูริเวอร์ให้ฟังพร้อมด้วยเทป reel ตัวนี้นะครับ ดูซิว่าของสมัยใหม่กับของที่เป็นวินเทจเนี่ยปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เสียงจะออกมายังไงนะ ฟังเสียงระพินภูไทยบันทึกจากซีดีนะครับท่านผู้ชม เราใช้สายเกรดดีมาก สายบ้านหม้อ ราคา สามสิบห้า บาทคู่หนึ่งนะครับ เราลองฟังกันดูครับ
แม่สาวเรนูน้องอยู่ที่ใด ได้ยินบ้างไหม ทำไมไม่กลับกาลง ลืมคนเคียงคู่ แม่ดอกเรนูชายดง ปล่อยให้ผู้ชายกาลงพะวงลงซื้อมันชื่อตำบล เจ้าทิ้งพี่ไปแล้วยายไม่มา พี่เฝ้าคอยหา
จริงๆแล้วต้องเรียนว่านี่คือเสียงเมื่อสมัย ครึ่งศตวรรษที่แล้ว คือเพลงนี้บันทึกเมื่อเกือบเกือบห้าสิบปีที่แล้วนะครับ ที่เราได้ฟังจากริว แล้วก็น่าแปลกตรงที่ว่าบันทึกจากซีดีสายธรรมดาสายบ้านหม้อมาลงตัวนี้นะครับ แต่วันพรุ่งนี้เราจะบันทึกจริงโดยใช้สายที่ที่ดีมากๆนะครับ ที่เข้าริวตัวนี้ แล้วเรามาลองฟังกับอาตาเลนเต้โฟกันดูอีกทีนะครับว่าลำโพงมันน่าเป็นเจ้าของมากๆ เพราะว่าราคาแสนสี่หมื่นกว่าบาทนะครับ แต่เสียงดีมากๆ แล้วก็ตัว มูริเวอร์นะครับ ทั้งคู่นี้ก็มาชมกันได้ที่งานนะครับ คิดอะไรไม่ออกบอกเสี่ยเอ็มนะครับ โอเคครับ พรุ่งนี้พบกันครับ